นี่เห็ดเข็ม เห็ดเข็มทอง
อ่า ลัดขั้นตอนหน่อยครับ
เออเห็ดเข็มทองแล้วเราก็จะเอาไปทำชุบแป้งทอด
ไม่ใส่อะไร ครับแต่กี้ใส่อะไร
แล้วก็มาแล้วก็หั่นครึ่งแล้วก็ใส่ใส่รสดีแล้วก็ใส่แป้งทอดกรอบ
ใส่แป้งอะไรครับนี่ โกกินะ
อ่า
อ่าหน้าตาเป็นไง
แล้ว ก็จะเป็นอย่างนี้
เห็ดเข็มทองเนาะ
อ่า
อืม
แล้วเราก็ใส่ไข่ลงไป
มีไข่มี
แล้วก็ใส่ เอ่อ ซีอิ๊วขาว
อ่าวันหลังเราจะบอกเอ่อ บอกสูตรครับตอนนี้ไม่ทันครับ รีบแม่บ้านรีบทำครับอ่ะเรามาทอดกันก่อนครับ
อันนี้เราก็ผสมเสร็จแล้วเราก็พลิกทอดเลย เห็ดเข็มทองชุบแป้งทอด แต่ก่อนนั้นเราก็จะกินแต่กุ้งกุ้งชุบแป้งทอด
กุ้ง รสชาตินี้ก็คล้ายๆกุ้งเนาะ
แล้วก็จะเป็น เห็ด เปลี่ยนจากกุ้งเป็นเห็ด อันนี้มือเราล้างสะอาดนะคะ
หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ รสชาติจะเป็นยังไง
คล้ายๆกับกุ้งชุบแป้งทอดเลย ก็กินกับ
น้ำจิ้ม
น้ำน้ำจิ้มไก่
น้ำจิ้มมันน้ำจิ้มไก่หวานๆเนาะ
อืม สุกละ
อ่าไม่ใช่ได้เนาะ เริ่มเหลืองครับ ใส่จานครับ ให้น้ำมันเสด็จนิดนึงนะครับ อ่าเสด็จน้ำมันหน่อย ไม่ต้องเหลืองมากเท่าไหร่เดี๋ยวจะไหม้ไป อืมหน้าตาสวยครับ เหลืองน่ากินครับ โอเคครับผม